ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลยค่ะทุกคนใช้เพียงแค่ดินสอหนึ่งแท่ง กับกระดาษหนึ่งแผ่น
เออ นอกจากอ่านหนังสืออีกหนึ่งอย่างที่นสพอย่างเราก็คือ ต้อง อยู่ด้วยใช้ชีวิตร่วมด้วยตลอดระยะเวลาวิชาชีพก็คือ paper
เออจริงข้อมูลหลอกหลอนจริงอืม
พวกงานวิจัย paper นู่นนั่นก็คือชีก็ต้องนั่งอ่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรา
ช่าง
นอสอคอ
ม
อุบลวันนี้ค่ะพวกเราชาวนสพมอุบลนะคะก็จะมาแชร์ทริคในการอ่านหนังสือให้ทุกคนได้รู้กันนั่นเองค่ะ
ก็คือพวกเราเนี่ยได้ไปทำการแบบว่าล้วงลึกล้วงลับว่าเทคนิคในการอ่านหนังสือของชาวนสพมอูบูเนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบเด็ดๆเน้นๆว่าเทคนิคในการเรียนหรือว่าเทคนิคในการอ่านหนังสือช่วงสอบที่แบบว่าก็ว่ามันยากนักยากหนาเนี่ยพวกเราทำยังไงให้แบบว่าผ่านมาสำเร็จลุล่วงก็ รวบรวมแล้วก็มาไว้ในวันนี้เลย
น่าสนใจมากเลยอ่ะ
เนาะงั้นเริ่มเลยปะ
เออเริ่มเลยเริ่มเลย
งั้นเดี๋ยวไปเริ่มที่ยูก่อนเลย
ค่ะโดยส่วนตัวของยูเองนะคะปกติเนี่ยก็จะไม่ได้อ่านก่อนนะแต่ว่าเราก็จะมีการวางแผนก่อนอ่านทุกๆครั้งนะคะเพื่อให้มันเร็วมากขึ้นแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นโดยในการวางแผนของเรานะคะก็จะใช้แอปพลิเคชันนึงเข้ามาช่วยนั่นก็คือแอป Notion นั่นเองค่ะซึ่งจะบอกว่าแอป Notion เนี่ยมันดีงามมากเลยนะเองคือแบบเหมาะกับนสพอย่างเรามากเลยเพราะว่าแอปนี้น่ะนอกจากจะวางแผนในการอ่านหนังสือของเราได้แล้วเนี่ยยังช่วยในการจด short note ของเราได้ด้วยนะจ๊ะซึ่งแอปนี้นะคะฟรีไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Play Store สามารถโหลดได้เลยจ้า แล้วพอเราวางแผนเสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะเริ่มอ่านแต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยเราจะเริ่มอ่านที่ Objective ก่อนโดยเราก็จะไปดูก่อนนะสมมติว่าวันนี้เนี่ย เราเรียนเรื่อง buffer ใช่ปะObjective ของ buffer ก็คือต้องการให้เราเนี่ยรู้กลไกการควบคุมสมดุลของกรดเบสในร่างกายของเราเราก็จะใช้ AI ตัวนึงเข้ามาช่วยนั่นก็คือ ChatGPT ในการ guideline ต่างๆ
เฮ้ยจริงปะเราแบบ
อยู่แล้วนอกจากจะ guideline ได้ด้วยเนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่าไปรวบรวม research มาให้เราแล้วก็ short note ให้เราได้เลยเราก็ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะไปแบบ search หาเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์เองแล้วก็มารวบรวมเป็นภาษาเราอีกทีนึงอันนี้คือแบบ ฉันสรุปให้เลยเธอไม่ต้องทำอะไรนั่ง search ฉันเฉยๆก็พอแล้วอะไร
เอาสิ
เออ
ดี
ที่สุด แล้วทีนี้นะคะพอเราเนี่ย อ่านเสร็จแล้วใช่ปะ
อืม
เราก็ต้องแรงทำข้อสอบถูกไหม
อืม
พอทำข้อสอบเนี่ยปกติก็จะมีข้อสอบท้ายบทแต่ละท้ายบทเนี่ยที่อาจารย์ให้มาอยู่แล้วแต่ว่า คนคือข้อสอบมันก็ไม่มีแค่นั้นปะที่อาจารย์จะออกอ่ะมันก็ไปหาเพิ่มใช่ไหมแล้วก็ใช้วิธีไปหาใน textbook เพิ่มแต่ว่า มันก็ยังไม่พออ่ะเราก็เลยมีอะไรดีๆมาช่วยอีกแล้ว
นะ
นั่นก็คือเว็บไซต์ของ Microsoft นะคะก็คือ Test Portal ซึ่ง ตัว Test Portal เนี่ยก็จะไปหาข้อสอบจากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมาให้เราทำนั่นเองจากการที่เราต้องการว่าเอ้ยวันนี้ฉันอยากแบบทำข้อสอบบทนี้นะเธอช่วยแบบว่าไปหาข้อสอบนี้ให้ฉันทีอะไรอย่างนี้
เลิศมาก
นั่นแหละแล้วพอเราทำข้อสอบเสร็จใช่ไหมเราก็จะมีเทคนิคอีกเทคนิคนึงก็คือ การ blurring method
อ่า
blurring method เนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลยค่ะทุกคนใช้เพียงแค่ดินสอ1แท่ง กับกระดาษ1แผ่น
เออ
โคตรประหยัดอะบอกเลยแล้วก็การทำอย่างนี้มันลดเวลาในการทำ short note นะแล้วก็เพิ่มเวลาในการทบทวนเพิ่มประสิทธิภาพในการจำของเรานะเพราะว่าเราต้องมาร่างแผนนี่นั่นใช่ไหมอะไรอย่างนี้ สิ่งที่สำคัญที่เราจะพูด คือนสพของเราเนี่ย ยิ่งลดเวลาพวกนี้ได้มากเท่าไหร่เรายิ่งมีเวลาในการไปนอนซึ่งการนอนเป็นสิ่งที่เรารักมาก ที่สุด
เรารักการนอนค่ะ
จริง
ซึ่ง ส่วนตัวเราอะรู้สึกว่าที่ยูพูดมาตะกี้ก็คือมันดีมากๆแบบอย่างไอตัว Blurting อะเราก็ใช้ ก็คือมันดีมากทุกคนเพราะว่านอกจากทำให้เราแบบว่าจำได้ดีขึ้นมีความจำที่ต่อถึงมากขึ้นก็คือเราก็สามารถที่จะย่นระยะเวลาอ่านหนังสือแล้วก็เอาไปเพิ่มเติมในอาจจะเรื่องอื่นๆที่เราแบบว่ายังไม่ค่อย get ยังไม่เข้าใจเต็มร้อยหรือว่าเอาไปเพิ่มเวลาในส่วนของการกินการนอนใดๆก็คือดื้อ
แล้วก็พูดของเราจบไปแล้วเนาะแล้วเอมามีเทคนิคอะไรบ้างในการอ่านหนังสือ
ก็คือ ก็อย่างที่ก็คืออยู่อะเพราะว่าอย่างเราใช่ไหมตอนแรกๆเราก็จะแบบว่าอ่านตัว objective การที่จะอยากให้เราควรที่จะรู้อะไรจากเรื่องนี้เราควรที่จะได้อะไรจากเรื่องนี้เราจากอ่านเสร็จอะไรเงี้ยแล้วพออ่านตัว objective เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยจะไปลง detail ทีหลังว่า เออในเรื่องนั้นมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราไปสอบอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง ส่วนตัวเรานั้นนอกจาก Blurting แล้วก็มีเทคนิคอื่นๆที่เราก็อยากจะมาแชร์ด้วย ซึ่งในการของเราก็คือปกติเราใช้เทคนิค Blurting กับควบคู่กับอื่นๆอีกมากมาย เช่นเราจะใช้ Blurting กับflashcard หรือบางทีเราก็จะใช้ Blurting กับ mind map ซึ่งส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันเห็นผลเพราะว่าเราเป็นคนที่จะจำได้ดีมากขึ้นถ้าเราลงมือเขียนอะไรอย่างนี้แต่ว่า เวลาเขียนมันก็ต้องใช้เวลาอะไรอย่างนี้ใช่ปะ flashcard กับ mind map ก็ดูจะเป็นอะไรที่ เหมาะสำหรับเวลาที่มันกระชั้นชิดนู่นที่นั่นที่การต้องแบบ การที่ต้องแบบว่ายัดทุกอย่างเข้าไปในหัวเทคนิคพวกนี้ก็จะช่วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไหนที่เราแบบว่ามีเวลาชิลๆเอิงเอยเป็นช่วงสอบที่เอิงเอยเราก็จะใช้เทคนิคการจดสรุปอะไรอย่างนี้เข้ามาช่วยเพราะว่า คือสรุปมันก็ต้องแบบว่าใช้เวลา take time ต่อวันนิดนึงในการที่จะจดให้มันสรุปแบบบทเพราะว่าบทหนึ่งมันก็ใหญ่มากทุกคนในแต่รายละเอียดนู่นนี่นั่น1 2 3 4อะไรเงี้ยแต่มันก็มีข้อเสียก็คือว่า ก็อย่างที่บอกไปตะกี้ว่ามันต้องใช้เวลาฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่อะไรที่เหมาะกับเทคนิค มันจะไม่ใช่เทคนิคที่จะเหมาะกับช่วงที่แบบว่าใกล้จะสอบแล้วแล้วเราก็ต้องมารีบนั่งทำอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ซึ่งนอกจากเทคนิคต่างๆแล้วก็มีแอปชีมีแอปอีกแล้วค่ะแอปที่เราจะมาแนะนำก็คือจะมีประมาณ 2-3 อัน อันแรกก็คือ Quizlet อันนี้คิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยได้ผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ MySpace ก็คือดีว่าทุกคนโหลดฟรีด้วยอันนี้คือสำคัญเพราะว่าโหลดฟรีชีไม่ต้องเสียเงินค่ะแล้วก็ นอกจากอ่านหนังสืออีกหนึ่งอย่างที่นสพอย่างเราก็คือ ต้องอยู่ด้วยใช้ชีวิตร่วมด้วยตลอดระยะเวลาวิชาชีพก็คือ paper
เออจริงเขาบอกหลักร้อนจริง
พวกงานวิจัย paper นู่นนั่นก็คือชีก็ต้องนั่งอ่านด้วยค่ะแต่ประเด็นก็คือ paper หนึ่งเรื่องมันก็ถือว่ารายละเอียดยิบย่อยมันก็เยอะอยู่เนาะฉะนั้นเราก็จะมีสิ่งที่จะมาช่วยในการสรุป paper ของเราให้มันอ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็คือเราใช้สิ่งที่เรียกว่า SciSpace เคยได้ยินปะ
ไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ยิน
ทุกคน SciSpace เป็นอะไรที่ต้องไปหาดูหาตามสำหรับใครที่เรียนสายวิทย์อะไรอย่างนี้ SciSpace จะช่วยคุณค่ะชีขายตรงซึ่ง SciSpace คืออะไรเผื่อใครจะไม่เคยได้ยินเหมือนอยู่เราจะเล่าให้ฟังค่ะ SciSpace เนี่ยก็คือเป็น AI ที่จะช่วยแบบว่าย่นระยะเวลาของเราในการอ่านวิจัยให้มีความแบบว่า smooth ง่ายและเร็วขึ้นเพราะชีมีฟังก์ชันค่ะ
แต่ก็ถึงชาติอะไรอ่ะ
ฟังก์ชันของชีเนี่ยก็คือจะช่วยในการสรุปแล้วก็พวก discussion ต่างๆให้มีความแบบว่ามันชีจะย่อย paper มาให้เราแล้วให้เรา
อืม
ได้รับ paper ในเวอร์ชันที่แบบว่าง่ายขึ้น
อ๋อ
แล้วก็แบบ point หลักๆจริงๆแล้วก็แบบ นั่นแหละทุกคนย่นแล้วเวลาในการอ่านเราจะได้มีเวลาไปนอน
ใช่ก็เหมือนที่เราจะ repeat อีกครั้งหนึ่งนะว่านสพอ่ะ แบบเวลาสำคัญที่สุดจริงๆคณะเราเนี่ยคือแบบเรื่องนี้จริง
จริงฉะนั้น ช่วงแบบโดยเฉพาะช่วงสอบอะไรเงี้ย time management ก็คือเป็นอะไรที่สำคัญและจำเป็นมากๆ
ๆอืมเป็นยังไงกันบ้างคะได้เทคนิคในการอ่านหนังสือเพิ่มแล้วหรือเปล่า
หรือเปล่า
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 ก็วันนี้พวกเราก็คงจะพอเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเผื่อเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆเนี่ยมาลงให้ทุกคนได้ดูกันอีก
บ๊ายบาย